สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ World of Tanks อยู่กับ AI-GAMER อยู่กับเจ้านะครับ แล้วก็อยู่กับ T46 แล้วยังอยู่กับ 23:46 นาที ก็วันนี้ เฮ้ยแบบน่าเสียดายแล้วนัดเพื่อนอย่างดีเลยว่าเรามาช่วย cast เกมหน่อยดิ โหนัดกับเพื่อนทุกคนเนี่ยให้เพื่อนมาช่วย cast หน่อยอะแต่พอดีมัน คงอะไม่ว่างมั้งครับ ผมก็ไม่รู้นะ น่าจะไม่ว่างแหละ โอ้โห ก็ น่าเสียดายมันอะ จะให้มันมาช่วยหน่อยไม่อยู่ทั้งนั้นน่ะ ไม่ใช่ไม่อยู่ดิมันไม่ว่าง มันไม่ค่อยว่างอะ ก็ตะกี้อาจจะเหมือนมี not reporting ขึ้นมานะครับ ก็ ผมไม่รู้ ผมไม่เห็น เอ้ย เห็นดิ ก็ตอนนี้ก็เลยคิดว่า ไอ้นี้ชนะ ชนะได้ไงวะ มึงชนะได้ไง ไออะไรดีวะเนี่ย โอ้ไม่น่าเชื่อชนะได้ไงวะ โอ้ตะกี้ โอ้โห ตะกี้ผมเอาปืนนี้ไปเนี่ย ปืน Zero Q F3 เนี่ย ปืนลูกหยอดอะ ที่มันหยอดปืนไปอะ โอ้แต่ก่อนใช้ นี่ครับ ปอมปอมครับ ปอมปอม แล้วผมก็ได้ซื้อมาแล้วนะครับ 38 นัดต่อนาที ปืน FQ 40 มม แบบเดียวกับปอมปอมเลย แบบเดียวกันเลยอะ โอ้ ผมก็เลย ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ ผมลองนั่งเล่นคันนี้ดีกว่า กระสุน กระสุนก่อน กระสุน บริการ อะไร ยุทธปัจจัย อากาศติดไฟไหม้ 10% ถังน้ำมันเบนซิน โห มีจำนวนอันด้วยเหรอ ไม่เอา โอ้ย เอาออกไงวะ เฮียแม่งซื้อมาแล้วเอาออกไม่เป็น โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ไหนๆก็เอามาละ โหไม่รู้ว่า สู้ๆไปแล้วกันเพื่อนสู้ๆสู้ๆ เสียไปเลย 5,000 คืออะไรไม่รู้ไม่เคยใช้อะนั่งแคสมาตั้งนานไม่เคยใส่ของ แล้วผมก็มาเริ่มการแคสเกมกันต่อดีกว่า ก่อน ติดตั้งอุปกรณ์นี่ไงสนใจอันนี้ 550,000 ไม่สามารถถอดอุปกรณ์นะครับไม่สามารถ ถอดอุปกรณ์โดย ไม่เสียค่าใช้จ่ายคุณต้องถอดต่อเมื่อจ่าย10เหรียญทองหรือทำลายมัน 15% ให้กับเกาะรถถังจากการชนและ ระเบิด 10% ให้กับการรับน้ำหนักช่วงล่างโอ้ยอันนี้โอเคเลยเนี่ย 25% ตรวจพบ ขณะที่รถอยู่กับที่เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อเลยเก็บตังค์ซื้อ มี10%ความของกระสุน 25% ให้กับความเร็วในการซ่อมอันนี้ก็โอเค 10% ให้กับระยะมองเห็นสูงสุด 500 เมตรโอ้โหเจ๋งเลยอ่ะ 25% ให้กับระยะการตรวจจับของรถถังอยู่ในพื้นที่ 10% ให้กับ ความเร็วในการเล็ง โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวก่อน ระยะ 10% คือ 30 คือ โอ้โหไม่เอาละเปลี่ยนใจละเก็บตังค์มาซื้อไอ้นี่ดีกว่า บวก 5% กับทักษะไม่เอา ไม่เอา เฮ้ยอันนี้ก็ไม่เอา เอา 100,000 ก่อนดีกว่า 10% กับระยะการมองเห็น 10% ของผมคือ 30 30 เลยเหรอ ก็กลายเป็น 370 โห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  500,000 ช่างมันครับไม่เป็นไรคือ ระบบช่วงล่าง 10% ให้กับการรับน้ำหนัก นี่อยากได้ 500,000 นะเนี่ย 25% ให้กับในการซ่อม ชั้นที่ 1 เนี่ยพรางตัวนี้โอเคเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้ออะไรดี ให้กับทักษะ หลักของพลทหารไม่เอา การชนและการระเบิดไม่เอา ไม่เอา อันเนี้ย 100,000 เก็บตังค์เลย เย่ผมก็ลองทดสอบ ลองเชื่อใจดูมันจะใช้ได้เปล่าวะ ตกแต่งภายนอก 7 วัน 60,000 60,000 เลยเหรอวะ โอ้ ไอ้พางก็มันช่วยอะไรได้บ้างวะเนี่ย 940 1942 ถึง 1945 พางทำเพื่อ เดี๋ยวก่อน ฤดูร้อนเอาสีเขียวไว้ก่อน ปึ๊ด เออ เอาอะไรดีอะ อังกฤษ อังกฤษต้องอันนี้ 7 วัน 40,000 แบบทหาร World of Tanks ต่อเลยดีวะแพทย์ แพทย์ จีปาถะ เอ้ย โกสไรเดอร์ ห้ามสูบบุหรี่ พริก โหมีการไอ้นี่เลยด้วย โหมีเตารีด ธงประจำตระกูล เฮ้ยธงอังกฤษ นี่แหละ เด่นเลย <laughs> เด่นเลยธงอังกฤษเด่นถึงกับเด่นเลย นี่ทีมชาติไทยธงไทยธงไทย ปืนใหญ่ ไม่เอาไม่เอา เอาเป็น สัตว์เหรอเอาอะไรนก เอ้รถถังมันติดสติกเกอร์มันแปลกๆไงไม่รู้ เอาอย่างนี้กันธงประจำตระกูลดีกว่า ข้างซ้ายเป็นข้างขวาเป็นไทย อันนี้เป็นอะไรดี เอา เป็นอะไรดีวะ ข้างนี้เป็นไทย โหถ้าเป็นของรัสเซียนี่เท่มากเลยเนี่ยมันแบบจางๆจริงๆอ่ะ เอาเป็นห้ามสูบบุหรี่ดีกว่า ห้ามสูบบุหรี่ คำจารึก เดมอน มัน ง่ายเปล่า 80,000 40,000 โอ้ยซื้อ 80,000 ดีกว่า Dog of War ไม้สงคราม แฟนทอม Avenger God Save the King Dust Demon God Save the Queen ดีกว่า Save the Queen เฮ้ยจารีสองไม่มี Destroyer แม่งหมด 260,000 เลย โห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  ยิ่งเอาแค่เอาพางก็พอแล้วเนี่ย นี่พางอยากพางนี้มากกว่า มันมีพางแบบนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยไงมันมีพางอันเดียวอ่ะมันมี พางแบบพางได้หลายแบบ โอ้หมดแค่นี้ไม่เป็นไร แค่นี้โอเค เรามั่วไปเยอะละ ไปเลย เฮ้ยรอบนี้สู้ๆ ปืนนี้ไม่ค่อยมั่นใจเลยเนี่ยเฮ้ยด่านใหม่ Let's fail ยึดฐานศัตรูหรือทำลายยานเกราะของศัตรูทั้งหมด เฮ้ยด่านใหม่ เอาแล้วดิด่านใหม่ เฮ้ยอย่างนี้ ต้องตามผู้เชี่ยวชาญครับ โอ้ T57 T57 รถถังเวล1ก็แข่งด้วย เฮ้ยด่านใหม่อ่ะเอาไงดีด่านใหม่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 ทำไงดีไม่เคยเล่นด่านใหม่ ไม่เคยเล่นด่านใหม่ โอ้โหขยับโต๊ะเอ้ยขยับเก้าอี้ ด่านใหม่ด่านใหม่ด่านใหม่ ด่านใหม่ ระวังตรงโน้น อ๋อมีอีกกองนึงอยู่โน่น อย่าชนกันนะครับ เฮ้ยมีด่านใหม่ ด่านใหม่เล่นไงไม่เคยเล่น เฮ้ยไม่เคยเล่นด่านเนี้ย เฮ้ยอย่างนี้ต้องตามผู้เชี่ยวชาญ โอ้มีรถเวล4เราเวล4โอ้เพิ่งเคยเล่นแน่ๆด่านเนี้ย โอ้โหมีปัญหาการขึ้นเนินมาก F5 M1 นี่รถก็สวยว่ะวาเลนไทน์นั่นไงรถชื่อวาเลนไทน์ โอ้โห นะครับรถถังเบาเวล3มาคันหนึ่ง รถผมนี่มันต้องอยู่กับรถนิ่งๆไงเนี่ยปืนกระบอกนี้ต้องอยู่รถนิ่งๆรถไหนไม่นิ่งไม่ยิงไม่โดนจริงๆอ่ะ ต้องอยู่นิ่งๆอ่ะไม่นิ่งยิงไม่โดนจริงๆบอกตามตรง แหลกแหลก แหลกเลย ปืนคันนี้ต้องอยู่ ต้องยิงรถนิ่งๆเท่านั้นรถไม่นิ่งยิงไม่ได้ โอ้โหมันรอบ้านแล้ว ขับไปถึงอ้าวไม่เจอ ขับไปถึงอ้าวยังไม่ถึงอีกเหรอ ไอ้ ชนเลย นั่นไงนั่นไงมีอัตราจรอยู่นี้ต้องรีบไปแล้วนั่นไงเร็วตอนนี้ยังไม่ทำ damage รีบไปเร็วๆโอ้โห โหรถคันนี้แม่งเสียงกึกก้อง โอ้ย นักเปิด map เลยเนี่ย5-0โอ้ my god เอาไปเลยเอาไปเข้าตามตอกออกตามประตู มีรถคันไหนนิ่งๆบ้าง คันนี้ เย็ด โอ้ถึงกับเซ็งเป็ดรอบนี้ได้ยิงใครไหมเนี่ย 6-1มีใครยิงบ้างวะ โอ้โหฐานไฟเราถูกยึดยึดไปก็ให้มึงยึดเลย เพราะกูจะยึดฐานไฟมึง โอ้โห โอ้โห ไม่เป็นไรครับ อ้าว อุ้ยเฮียกูหลุด กูหลุดแล้วกูมาถึงนี่เลย ไงเจอแล้วไงแล้วก็ดับแล้วรอบนี้ผมก็ไม่ได้ยิงใครเลยครับ ผมนี่รู้สึกว่าจาก part แรกก็ผมตั้งชื่อตอนว่าตัวสวยว่ะตอนนี้โหผมกลายเป็นตัวนำโชคเลยอะ โดนยิงในกี้แม่งก็ไม่ตายนะ นิ่งนิ่ง นิ่งๆแล้วซูม นิ่งนิ่งนิ่งๆแล้วซูมซูมเสร็จยิง น่าเกือบโดนอ่ะไม่โดนยิง เฮ้ย ไอ้ แม่งได้แดกอยู่ตัวหนึ่ง อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเพื่อนอยู่นิ่งๆเตือนไว้เลยอยู่นิ่งๆดีสุด ปืนผมยิงช้ากรุณาอยู่นิ่งๆ โอ้หันปอมหันไม่ถึง โอ้ยพวกนี้มันยิงกันใหญ่เลย นั่น โอ้ โอ้โห โหได้ยิงตัวหนึ่งนะ damage 8เฮ้ยปืนนี้มันต้องตัวนิ่งๆเท่านั้นโดนทีเจ็บเลยเนี่ย โอ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเพื่อนอย่าเพิ่งออก ดูมันยิงที มึมใหญ่ขนาดนี้ เฮ้ยไซเรนไซเรนไซเรนต้องทำลายไซเรนก่อน ไซเรน ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันทำลายได้เปล่าผมไม่รู้ผมรู้อย่างเดียวคือ ทำลายไม่ให้หมดเลย เพราะรอบนี้ขาดรอบสุดท้าย เงยหน้าปืนขึ้นท้องฟ้าแล้วยิงเพื่อเป็นการสรุปว่าจบเกมนะครับ โอ้ก็จบแล้วกับ World of Tanks เนี่ยขึ้นมาเป็น not reporting อีกแล้วครับ โอ้เซ็งกับตอนอัดตอนนี้ก็โหลด T4T2 ไว้ด้วยเผื่อผมอาจจะต้องมา cast T4T2 ก็ได้ผมก็ตอนนี้ก็ปล่อยโหลดทิ้งไว้ เย่ เย่เย่เย่ ตรวจสอบคันนี้หนึ่งคันนะครับ ชี้เป้าก็ทำ damage 8ทำ damage แค่8โอ้โหโห โหโหโห โหโห ก็คงจะเป็นอันสุดแค่นี้นะครับก็คงจะจบแล้วล่ะ 550คงจะจบกันแล้วนะครับแล้วก็กับเกม World of Tanks Tank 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 โอ้โห เฮ้ยโน22โอ้700 700รถถังขนาดกลาง700ปืน 14,000อยากได้ปืนหยอดเดี๋ยวมีเปล่าวะ เนี่ยมีปืนหยอดคันหนึ่ง ติดตั้งไม่ได้27นัดเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ระหว่างจากกันไปครับ ระหว่างจากกันไปได้ทำอะไรดี ร้องเพลงไม่เอาดีกว่า เสียงไม่ดีครับไม่อยากร้องเพลง โอ้โห เห็นไหมรอบนี้แม่งชนะตลอดเลย ก็คงจะสรุปกันแค่นี้ครับกับ part 3เมื่อจบการ cast ของ World of Tanks แล้วกับ part นี้ด้วยก็ กล่าวถึงคุณเป่านะครับผมชวนคุณมา cast คุณก็ช่วยมา cast หน่อยนะผมนั่งรอคุณทั้งวันจนต้องไปเรียนเทควันโดเลยเนี่ย เดี๋ยวว่ากุมภานี้ก็จะสอบขึ้นสายเหลือง หรือสายฟ้าว่าน่าจะสอบขึ้นสายเหลืองอะ ก็แค่นี้นะครับกับการ cast World of Tanks ตอนนี้ก็อยู่กับเที่ยงคืน4นาที แล้วก็แค่นี้นะครับสวัสดีและลาก่อนครับไว้เจอกับเกมหน้า งั้นก็บาย